ประทับบนหญ้ากุสะ8กรรม ถ้าเป็นโลกธรรม8ก็คือมียศ เสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภสุขทุกข์สรรเสริญนี่ก็เป็น เรียกว่าโลกธรรม8ดังนั้นพระองค์ก็ได้ สู้กับพญามาร อย่างหนึ่งก็คือสู้กับจิตใจแต่ว่าถ้า เมื่อจิตใจที่ใสสะอาดจิตใจที่สงบแล้ว พระองค์ก็ได้พบ ทางสามทางก็คือ บุเบสานุสติญาณระลึกชาติได้ ยามที่หนึ่งตั้งแต่6 โมงถึง4 ทุ่มในยามที่หนึ่งองค์ รู้ ระลึกชาติได้ ยามที่สองคือจุตูปาตญาณก็คือ แต่4 ทุ่มถึงตี 2แล้วก็ ยามที่สามก็คืออาสวักขยานตี 2ถึง6 โมงเช้า ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จากนั้น องค์ก็ได้ เสวยมุต ที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นี่เรียกว่าสัปดาห์ที่1รัตนบัลลังก์เจดีย์สัปดาห์ที่2ก็ยืนเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือว่านิมิตเจดีย์ สัปดาห์ที่3ก็ที่ รัตนจงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่4ก็ที่ รัตนคละเจดีย์ สัปดาห์ที่5ก็ที่ต้น อัชปาลนิ โคตร สัปดาห์ที่6ก็ที่ สะ มุจลิน สัปดาห์ที่7ที่ต้นราชายตนะ แล้วก็จากนั้นพระองค์ก็ได้ มาที่ต้นชปาลนิโคตรแล้วก็ได้เสด็จไปที่ เมือง พาราณสีก็ถือว่าเป็น สถานที่ สำคัญ แล้วก็องค์ก็ได้ไปแสดงธรรมแก่ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ปีป่ายสิปตนะมฤคทายวัน จนทำให้ มีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์ครบในสถานที่ตรงนั้น ส่วนที่สัปดาห์ที่7นั้นก็มีแค่ พระพุทธกับพระธรรม ตปุสสะกับพระลิกะในขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเพราะยังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้น พาราณสีนั้นเป็นที่มีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ จากนั้นก็ได้มา
เพราะอาหารเสียของ
หรือว่า
ถ้ารู้ว่ากิน
มีพระ
อาหารนี้แล้วจะเป็นอาหารที่
พุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองมาแล้วก็ต่อมาก็
ใช่ไหม นั้นอาหารที่เรากินลงไปมันก็มีประโยชน์
มี ยสะก็คือลูกของนางสุชาดานี้ได้มาฟังธรรมก็ได้
พระองค์เลย
สำเร็จเป็นพระอรหันต์
เราก็
แล้วก็ต่อมาก็
จากนาง
<coughs> ถือว่าได้พุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรือง
จะเรียก
พระองค์ก็เสด็จกลับมาที่ป่าฝ้ายก็ได้มาอีก30ที่ดงกสิริที่ขยาศีสะก็ได้มาอีก 1,003 รูป แล้วก็
นางยังอยู่บนสวรรค์
ที่เมืองรัตคฤนาลันทาก็ได้มาอีก
เรื่อง
250
เทพธิดาชื่อ
ก็ทำให้มีความ
ได้อยู่เดี๋ยวจะไป
มั่นคงในพุทธศาสนา
อยู่ตรงนั้นแหละ
เป็นส่วนสำคัญ
แต่ถ้าไม่ได้เป็นโส